แม่ สบายดี พ่อมีพี่น้องวันนี้จะไปเรื่องพ่อใหญ่ ไปเบิ่งพ่อใหญ่เป็นไข้ เอาหมากแอปเปิ้ลก็หมากแกงก็หมาก ผ่าไปหาพ่อใหญ่เอายาไปหาพ่อใหญ่นำ
โอ้ เอายาไปให้พ่อใหญ่มีหมักเกี้ยงหมักแอปเปิ้ลแล้วบักพร้าวบ่ล่ะ พ่อใหญ่เป็นหยังนะบอกป้าลุง
เป็นไข้
พ่อใหญ่เป็นไข้โอ้ยไปย่างย่าง
แม่เป็นยังพ่อใหญ่ก็เป็นไข้
สวยล่ะ เป็นไข้แล้วเฮ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงพ่อใหญ่เฒ่าแล้วพ่อใหญ่ก็บ่ค่อยสบาย ไป
อาพันนา
เอ้ยแป๊บนึง ไป แจ้งอยู่ดิ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เด้อ มื้อนี้กำลังสิไปเฮือนพ่อใหญ่เนาะพี่น้อง สิไปเบิ่งอีพ่อได้ยินว่าเลาไข้เนาะพี่น้องเนาะ เลาไข้นะเลาไข้สองสามมื้อล่ะ ก็เลยสิพากันไปเด่นเนาะ
ทางไปแบบนั้น
เอ้าเดินทางเอาคือไก่นี่เนาะอาถือดีๆติ จักคนน้อยคนใหญ่ไปย่าง
บ๊ายบาย ไปกันเลย
ไปกันเลย จะพ่อใหญ่ลูกไหลดะหรือบ่นั่นล่ะ พ่อใหญ่ลูกไหลดะบ่เด้ ไป โอ้นักบ่เคยซ้ำนะกะได ฮะ
ฮะ
นักบ่ซ้ำนะกะได <laughs> แม่นางคิงไปตลาดมื้อเช้าพี่น้อง เอ้ยจังซี่ ว้าย ไปอันนี้ ฮะ
ไอ้น้อง
ไปไปย่าง อันนี้คนน้อยมืดพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะ หย่อนแซง ไปย่างมาไว้ย่างมาไว้ <laughs> ว้าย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 ล้มเลย คันน่ะไว้แล้วก็จนแดนเอาเฮ้ย กันเลยไว้ก็จนแดนเอาเนาะ ไปใช้เกเต่า เกี่ยวแล้วบ่เขา
จะทำค่ะ
ตามไม่เต่า
ให้ไม่ต่อ
เอ๊ะทางดัง เอ้าเอ้า งง งง งงงงงง นอคิง โอ้ พ่อใหญ่นอนอยู่อู่เซย ไปย่างย่างย่าง ย่างย่างย่าง โอ้ เบิ่งด้านซ้ายจะเอายังมาให้ ยินข่าวว่าพ่อใหญ่ไข้
อะไร
ไปย่าง
ของฝากอะไรของฝากอีกแล้ว
<laughs> ลุกได้แล้วบ่
กินยา
ส่งข้อความเสียงไปหามึงเสาติจนคือจังจนบ่มีเสียง
ข้าวแต่กินยา โอ้ หลายๆหน่อยเอามาจะใช้หรือ ฮะ
เห็นไหม
ซื้อมาถึงเลย
เอ้า
ไม่ยังอะไรละ
มะพร้าว
โอ้ เปล่าโอ้โหมันหนักเลยเนี่ย
หมากหนึ่ง
มาแอป
เศร้าพัน
สิบ
เห็นไหมนี่เด้
เจ็ด
โอ้เขาขายเขาผ่านเขา
เตยกินผัก
เออ
เขา
เนาะ
หมากหนึ่งสิบเจ็ดพัน
เตยกินผักอบกรอบนะ
ดาอันนั้น
ใช้ยาหน่อยยาดีก็ไปเบิ่ง
เออยาเดี๋ยวเอายาให้แป๊บนึง
มันบ่ได้ซ้ำดอกใบนี่เบิ่งตาเดียวก็ <laughs> อันนั้นมาถ่ายเอาอีกนะ กำลังสิมาซื้อปลา
เจ้ากาย เจ้ากายสิตีเป็นหน้าตีข่อยอันนั้นถ่ายกล่องเขาเจ้าอยู่เนี่ย
มึงดกออกที่มึงอย่าฝาเอาที่ใด บ่ตัวนี้บ่เอาตัวนี้
เห็นนะ
มาซื้อปลานะแม่น้องน้ำขิง
มันมันเป็นยังไง
ไป
ก็ยังมีปลาโรดแหงอยู่เนาะ
เนี่ย
ค่อยไปขายลากไปลากไปกันไปที่มันละลายเพียบเลยก็สิบสองตัวคือกัน
อ่ะ นี่ได้แห้งเตะใหญ่
มันบ่มีอีหลาที่แบบมันเป็นอีเต่า
<laughs>
สองอันนี่เอาไปกินโดด บ่ต้องตากแดดนะ
แต่ละสาวพันคือเก่าบ่ต้องตากคันตากแดดแห้งแหมออกละแห้งแหม
อืม สองสี่เนาะแบบมันแห้งแห้งมันก็จ่อย
แม่น
แห้งเลยตั้งแต่ตาก
สองสี่หกแปดสิบ
มีแต่เอาไว้อันนั้น ใบตุ บ่ตุก็ห่อไว้จังซั่นล่ะ
ของสิเอาเมื่ออัน
คันเอาไปค้างแดดได้เด้อโอ้บ่ได้เป็นตาเอาคูออก
น่าหันสามตัวนี้บ่เอา
ซื้อปลารสจักแต่แปด
สิบแต่
สิบแต่เอา
นั่งนะหันสามเป็นสิบสาม
แต่ละสาวพันคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่กับปลารสอีบ่นี่เนี่ยไปได้มาแต่ไสเฮ้ยไว้วะ
ให้เราว่าไข่ที่จังหวัดพยายาม ใส่เบียร์กับพี่กันกะละบ่
อยู่ใส่ไม่ยังพริกอยู่ใส่มาใส่
เฮ้ยข่อยกะจนสิพ่อบงงัว
แต่ละสาว
อยู่ใส่
ข่อยเขากินจนปึ๊บ
ก็จะมีเวียงพริกพอลูกแกน
สองแต่เออ
บ่เหลือพ่อโกก
สิบแต่กับสองแสนพี่น้องเอ้ย เจ้าไข่อีหยังพอ
ไข้วัด
ไข้หวัดแน่เนาะ
มันเป็นไข้วัด
จนบ่มีเสียงพี่น้องเอ้ยน้ำขิงกับเป็นหวัดคือกันนะ
ย่าน ย่านติดน้อยๆอยากอุ้มอยู่ย่านติดไป
เออ
ติดเดี๋ยวเอาอีกแล้ว
แหงอันตรายเด้ติดหน่อยๆนี่
ข้างข้างมันขึ้นแล้วฮะ
เนาะ ติดหน่อยๆแหงอันตรายได้ผุดโอ้ยเสื้อโซ่บากลางแน่เว้ย โซ่
เอ้ยหมวกงามเนาะ
<laughs> หมวกก็บ่ได้เอาซ้ายดอก
หมวกงามเว้ยหมวกเฮ้ย เออ เออซื้อบ้านนี่ว่าผุดผุดผูผุด
บ่ต้องตาก
จ๊ะเอ โซ่บาเฮ้ย
มีทางออกวะนี่
บ่
โซ่บาเฮ้ยเบิ่งอย่าสิกำติล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เสือมันแขบเพิ่นกำไว้พี่น้อง
สิเมื่อนะ นี่แม่เอาปุ๋ยซื้อปุ๋ยมาสิใส่บักพริก
นี่
จังไดจังบ่ไปให้เป็ดกินเพิ่นบ่หัวอาหารเป็ดเฮาก็ตายซะ
จ๊ะเอเอ้า <laughs> ถอดออกซะเออ โชว์หัวโลน โชว์หัวโลนนะ โชว์หัวโลน
น้ำขิงเอามาให้พ่อใหญ่ก็กินน้ำพร้อมนะพ่อขิง
ใส่แน่เบิดไปละหมากหนึ่ง เอามาให้พ่อใหญ่ล้างแล้วบ่จะมากินล่ะเฮ้ย ไปให้แม่ไว้ปาดเปลือกให้ดีๆ
อืม
จังกินมาไว้
มันไม่ยาได้เนาะไปไปไปล้างแล้วไหม
เออล้างดีๆแล้วปาดเปลือกดีๆให้แม่ไว้ไปล้างใบเบิดหันไม่ได้อยากกินก็กินโลด
ไปไป
เอออีพอเราไข่พี่น้องเอ้ยดุกบ่ไหลเนาะไข่ซองมือสามมือแล้วนะเดี๋ยวขอเอายาให้บ๊ายบายอ่ะพี่น้องนี่เด้เอายามาให้อีพอนำเนาะยาเห็นอีพอนำบ่ยาที่อันนั้นแม่กับพ่อเพิ่นมาจากฝรั่งเศสนั่นแหละพี่น้องเพิ่นเอามาฝากเพิ่นเอามาฝากศพหนึ่ง
แม่น
กล่องหนึ่งนะกล่องหนึ่งมีสองแผงพี่น้องแผงหนึ่งมีสี่เม็ดเพิ่นมาคันเป็นไข้เป็นหยังค่ะผู้ใหญ่ให้กินโดดเม็ดเดียวเศร้าเพิ่นว่า
โชว์
สิดอกให้อีพ่อเบิ่งสิดอกให้อีพ่อกินเบิ่งเอามาให้เราแผงหนึ่งแต่ว่าตอนเช้าเรากินยาเลยเนาะอ่ะเบิ่งมีแต่ตัวอังกฤษภาษา
โชว์ โชว์
กิน
อังกฤษ
กินแพงกินเม็ดหนึ่งบ่
กินเม็ดหนึ่งอือ
คาบละเม็ด
เออนี่เด้มันพันหนึ่งเด้เม็ดหนึ่ง
เออไปกินตัวแรกพุ่นเนาะ
เออ
ทำไมหนัง
กินตอนแรกได้ของตอนเช้าจะกินได้
อืม
แล้วก็แม่นางคิงไปตลาดมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยได้หมากไหม้มาให้อีพ่อเนาะเพราะว่าเราเห็นเราลูกบ่ขึ้นสองสามมื้อแล้วพี่น้องเพราะว่า
ทำไมหนัง เอ้ย
แม่นางคิงก็บ่ได้มาหาเราพอดีเอิมตลาดมื้อนี้ก็พอดีไปซื้อของมาให้เราเนาะเดี๋ยวพาคนน้อยมาเด่นน้ำหนาวเลยพี่น้องเนาะอากาศมันหนาวเลยนะยามเช้ามาหันหนาวเนาะเดี๋ยว
คือบ่ใส่หมวก
เอาแล้วให้มันล่มรองเลยเด้
นี้ค่ะ เออ แม่นมันก็ได้อันนี้
ว่าล่มออกนะ
ก็ได้เป็นไข้เป็นหนาวขนาดน้องน้ำคิงก็ยังเป็นหวัดเป็นไอ้พี่น้อง
คือบ่ไทยหมวกเอ ยมันคือบ่ไทยหมวกค่ะเอ
หันก็ยังอันนี้จนเป็นบ่ได้ใส่หมวกกันนี่เนาะ
้ย เย็นบ่เย็นบ่ไทยหมวกให้นะ
ว่า
มันยังไงดอย
อยู่กับไผอันน่ะ ฮะ
คือบ่ไทยหมวกเอ
อยู่กับไผอันน่ะ
อ้อก
ย
ฮะเย้หมวกมาหมวกก็ซื้อใหม่ๆ
อืม
มีแต่คนไข้นี่ก็ไข้
พี่แม่แล้วกับไข่
แม่ก็ไข้บ่ล่ะ
อืมไข่ไข่วัด
เออมีแต่คนไข้หวัดแม่นางคิงก็ยังไข้บ่ได้ไข้นะพี่น้องบ่สบายเมื่อวานนี่เจ็บท้อง
ไปไข่ก้อนน่ะก็เลยเอาไปเลยเพราะเราไข่แก้มไข่เลยจะดูมัน
เนาะ โอ้ หมดเตยถ่ายคลิปบางอย่างนี่ลืมพูดสิบสองกันที่ชมคอยลืมพูดชิปลืมพูดชิปลืมพูดชิปแล้วเนาะ
อีหยัง มันมาอีหนังเฮ้ย
ไป ได้บ่ได้บ่ปลารถเดี๋ยวนี้
ดอนมันเลยไปเนาะบ่สักตัวจิ
ไปแต่ว่ามื้อเช้านี่ได้อยู่ดอกสิบปลายตัว
พรถมา
เออปลาคอก็ประมาณสิบปลาย
พอจะอยู่ตอนนะ
ปลาคอกัง อ่ะ
เอากล้องน้อยๆฮะ
เออข้าวกังน้อยๆค่ะพอดีแกงขาบหนึ่ง <laughs> แล้วก็ปลาโลกโดดประมาณสิบปลายตัวตัวน้อยๆ
น้อยน่ะ
อันนั้นอยู่ว่าละงัวประเทศอยู่ว่าละงัว
อ่ะเห็น
เอาไว้เจ้ามีสติได้งัวมันคนบ่ไปนะระวังนะ
บ่มีไผอยู่จิบอยู่เจาะนำบ่เดียน
มาแล้วเฮ้ยก็ไม่
ผ้าอีหยังเลยบ่คิง
ว่า มิดมองสิว่า
เอามาแต่ไสกัน น้องน้ำขิงก็เว้าจนบ่ออกแล้วพี่น้องเป็นหวัดเนาะอากาศเปลี่ยนเช้ามาอีพ่อเขาบ้านนี้เราไข้นำเราไปย่อจิบหลาย
ไข่แล้วมันก็ปวดโตก็มัน
ปวดโตเนาะ
อืม
ของบ่ได้อยู่แต่ละมื้อหั้นจอบเอาแต่ปลารดพี่น้อง
ย่อขึ้นย่อลงเพราะปานนั้น อืม ม่วน
เออ กับปลารดถือกระมวล
ทำอะไรปลารถตีราคาสิย่อบาทหนึ่งก็เลยสิบพันเงินสิบพันเฮ้ยลงไปยอบเอาก็ได้ละ
เออ เออ
ยอบเอาก็ได้ละ
แนวมันตัว
นี่ย่อกดให้สบายแล้วไปย่อกดแล้วสิย่อลักมา
แนวมันตัว ไปอันนั้นนอนไปยามมื้อเช้านี่ก็ไล่น้อยหนึ่ง คันไปยามเด้อก็สิได้อยู่บ่จักเนาะ
อืมยามเด้อ
ปลารดลงบ่จากมื้อนี้ หรือว่ามันเช้าลงแล้วบ่ มื้อวานนี่บ่ได้พอโตอาบุญไปอยู่ฮะ
อืม
แล้วบ่ บ่ได้พอโตอีเดียวรอได้
บ่ได้ว่าอันนี้ฮะปล่อยย่อมากก็ได้สามโตก็เลยว่าเลย
เออบ่มีพอโต แต่ว่ามันก็แล่นอยู่แต่ว่ามื้อวานนี่ค่ะ
มันเป็นน้ำมือมันลงมันลงมันก็ลงมันก็ลงมันก็ลง
มื้อลงก็ลง เอ้ย
นี่ได้ก็มัน
เอ้ยมันสิมานอนเรือนบ่ใหญ่บ่นี่นอนบ่ได้พ่อใหญ่เป็นไข้เราสิติดไข้นำพ่อใหญ่เดี๋ยวนี้ว้าพ่อใหญ่อยากอุ้มอยู่ เอ้ย โอ๊ยเอามานะเอามานะย้านกล้องแม่เว้ย พ่อใหญ่อยากอุ้มอยู่แต่อุ้มบ่ได้ ย้านติดไข้พี่น้องเอ้ย อีพ่อ เบิ่งเสียงเพิ่นมื้อเช้านี่คือสิลุกบ่ได้
เออ
อยู่
มันคือคืออะไรบ่
เว้าบ่รู้เรื่องหั้นนะก็ว่าเพิ่นไข้แรง มาก็เออเห็นเพิ่นลุกเพิ่นนั่งได้ก็เออไข้แต่ว่า ไข้รักษาสุขภาพพี่น้องยามนี้เนาะ ลมหนาวเข้ามาแล้วได เดือนสิบแล้วเนาะ เดี๋ยวก็เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเนาะ
มื้ออื่นเดือนสิบเอ็ด
เดือนฮะ
มื้ออื่นเดือนสิบเอ็ด
บ่ เดือนสิบสองงานวันเกิดน้ำขิงแต่ละเทื่อหนาวหนาวเนาะพ่อเนาะ
อืม อันนั้นก็อันนั้นพูนวันที่สองพูนเดือนสิบสองลาวพูนสองสากลพูน
สิบสองแล้ว เออแต่ว่ามันหนาวหลาย
อืม
สิบสองห้าวันเกิด
เป็นจักปีมันเป็นหาบ่
เป็นหกว่ะ
เอ้ย
เอ้ามันเกิดสองพันสิบแปด
อืม
กับพวกนี้เป็นหก
หกปี
เออ
เดี๋ยวจะได้จะยังน้อยๆนะ
ตอนนั้นนี่ตอนนั้นนี่บ้านเกิด
อ้ายก็หกแล้วไรอ้ายนี่นี่ บัดอันนั้นครบวันเกิดอีกนี่ก็เจ็ดนี่ มีหยัง
แต่มันยังมา
โอ้สีส่งอ้ายงามไหมอ้าย สีส่งตัวงามหน่อยเนาะ
นี่ต้องให้ใส่
อ้ายอาโนบ หมู่ซะน้ำขิงบ่ล่ะ ฮะ สองเสี่ยวบ่ เป็นอ้ายอยู่แต่ว่าเสี่ยวเสี่ยวเด้อเด้อเอิ้นกัน
ว่ายเอิญเด่นน้ำขิงกับเอิญคอย
เออ
เด่น
ที่แรกก็อ้ายอ้ายเล่นไปเล่นมาก็เสี่ยวเสี่ยวบ่ล่ะ
เนาะ อยู่ไสเอ้ย
วันนี้ฝรั่งมากค่ะก็บอกว่าฝรั่งฝรั่ง
อยู่หน้า
hello ซื้อเม็ดฝรั่งมาให้ข้อยแหน่เด้อ
โอ้ ออกน้ำหน้าแล้วบ่
เดี๋ยวอะไร
ออกน้ำหน้า
ตอนนั้นเห็นฝรั่งกายไปตอนค่ะ
เดี๋ยวอะไรทักทายฝรั่ง ฮะ
หมอ
ฝรั่งขี่รถถีบ
หมอเอาน่ะบ่ได้หาเบ็ดบ่ได้ใส่เบ็ด
เขาทักทายเดี๋ยวอะไร
ใคร
กบบ่
Hello เขาบอก
เอ๊ะ
หมอมือบ่ได้ใส่เบ็ดกบบ่
มันก็ว่า hello มันก็บายบายนะ ตอนเขาไปโรงเรียนเด้ข้อยเห็นฝรั่งหัวยังหมักลีลายมันผม
บ่ เออ
หัว
หมาอ่านเมื่อตาแล้วบ่มาน่ะ
ผมเธอเอาอีกแล้วฮะ
ฝรั่งหัวหนอง ฝรั่งหัวหนองเพิ่นว่าเพิ่นว่าเฮ้ยบอกไปตัวถีบเลย
กินข้าวมันสิกินข้าวแล้วบ่
หัวหยองเนาะ
เด้อเด้อ
ว่า
แต่นั้นเด้
เด้อโดยบอกกับปลาลุงนะ
พวกเขาเห็นฝรั่งนี่ละมันเขาว่า
ไข่เฮาก็ได้
บอกกับปลาลุง
hello
ไข่สองมื้อแล้วโอ้ย
เขาก็ไหวน้องเราเห็นบ่ตัวหัวควัน
กับปลาลุง
ไข่วัดอีดอก
ยังปลาลุง
ตอนพวกเขาไปโรงเรียนนั่นเด
โดย้ มื้อนี้มาเบิ่งพ่อใหญ่
เออเนาะ
ไข่วัดไข่ไอ้แล้ว
มื้อนี้มาเบิ่งพ่อใหญ่
ฝรั่งหนุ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 ่งเนาะ
เนาะ มาเบิ่งพ่อใหญ่
บ่ได้แข้งนะเฮ้ยบ่ได้แข้งคนพ่อบาท
พ่อใหญ่บ่สบาย เนาะ
อ่า
พ่อใหญ่บ่สบาย
เอาเอาสรีระศาสตร์สรีระ จักตอกบ่
กลัวน้ำกล่องแม่น้ำคิงอยู่พี่น้อง
กันขึ้นไปตัดมาให้เด้อจัก
พูดเอ้าเอ้า
กิน
ลำเด้อ
เอ้าเอ้า
ขนมอยากกินขนม
เอ้าปลาดุกสิหายแล้วบัดนี้เอ้าเฮ็ดจั่งใดอันนี้
ใครแน่ไปเอา
ตั้ง ใจ
<laughs>
เด้อใคร
เฮ็ดจั่งใดอันนี้
บ่ตั้ง
เฮ็ดจั่งใดอันนี้เบิ่งนะกล่องแม่เออเฮ้ย
ใจ กินปุ๊
ว้าย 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 เด้อ ละละเอ้ย ปินหน้ามาหาปลาดุกแหน่
กินขนมเอากรอบได้เด้อ
เอาไป มื้อเด้อ อู้หน้าแม่น้ำคิงก็แบบว่าหน้าสดแรงบ่ได้ทากระแป้งทาครีมอิหยังพี่น้องเอ้ย
อย่าหายกันนะ
สงสัยน่าสิเข้าผ้า บ่ได้ทาครีมทาหยัง
มาเพื่อถือถุงแม่เมื่อไปไป
บ่มีฮอดเวลงเวลาสิทา
ไปถุงแม่เมื่อไป
บายปะเอามา เมื่อก่อนเด้อ เช้าบ่ไหว มีแต่คนไข้คนหนาวเอามาติละกระเป๋าแม่น่ะ
ปัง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 
ลงไปเอาบิ๊กมา
มิกมิกหาเอาใส่เออ
ปัง ปังปัง
พอได้เขียนหั้นเขียนนี่ ไปมา
ไปเมื่อ
อ้าวปังปัง
ไปเอาตี
มา ไปเมื่อ เอาคนน้อยเมื่อนอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบ่ทันได้อาบน้ำนะค่ะ
<laughs> หมอนี่
อ้าวกดของแม่ไปทั่วทีบล่ะ โอ้ยมื้อค่ะ
เออเมื่อไรเมื่อว่ากันนะ
อือ
ไปเมื่อ
เฮ้
โทรศัพท์ละ
อามาหอเทือนนะพี่น้อง เดียนมาเนาะอุ้ยน้ำมันนังคิง แผลขี้จ้าเอ ชาวตาใหญ่ เด้อจังคือคลิปใหม่เด้อหูชื่อว่าคือจัง อันนั้น ตาบักใหญ่นึงแน่ก็ เอาคนหน่อยมานอนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นบ่ทันน่ะนอนหั้นนะแต่เช้ามานะ น้ำก็บ่ทันน่ะอาบเนาะ บัดชีแลงๆจะไปเบิ่งพ่อใหญ่ใหม่เนาะ อือ ไข้เพิ่นก็ไข้หวัดซื่อๆดอกพี่น้องเนาะ ไข้ปวดต้นปวดโตเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้พักผ่อนนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นในช่วง
เหนือนี่มันสูง
บางใดๆนี่เพิ่นก็อยู่จิบเนาะเที่ยวอยู่จิบเที่ยวนอนนานะ
สูง
ก็ได้แถมมันก็อากาศเปลี่ยนแปลงแหน่พี่น้องเนาะ อากาศเริ่มเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนตกอยู่จั่งซี้เนาะ
เรียนได้ได้คิง ฮะเรียนได้
อากาศแปรปรวน
เรียนอัน
<laughs> ก็บ่สบายนะเอายืนยืนดู
เรียนข้าวหนึ่งพ่อโลก
ยืนดู อ่ะยืน
เรียนบาทหนึ่งพ่อโลกเรียนเทื่อหนึ่ง
เออ อ่ะปิดคลิปให้แม่ ก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพ้อกันอี
เรียนเทื่อหนึ่งพ่อ
พี หน้า
พ่อที่แหละเรียนเทื่อหนึ่งพ่อที่อน
ขอบใจขอบคุณที่เข้ามา ติดตามเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ก็พ่อ